คำถามเกี่ยวกับจิตวิทยาเรื่องของความรักโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ถ้าเกิดคุณวิ่งหนีหมาคุณคิดดูว่าคุณจะวิ่งหนีมันเพราะอะไร สาเหตุที่ 1 คุณกลัวมัน สาเหตุที่ 2 กลัวมันแย่งขนมในมือ สาเหตุที่ 3 วิ่งหนีเพราะว่าคุณเล่นกับมัน และท้าทายมันว่าตามฉันให้ทันสิ ถ้าเกิดคุณวิ่งหนีมันแล้ว มาเจอกำแพงข้างหน้า เป็นกำแพงสูง คุณจะทำอย่างไร อันดับแรก คุณลอดใต้กำแพงในช่องเล็กๆ นั้นข้ามออกไป อันดับที่ 2 คุณปีนบันไดข้ามกำแพงไป อันดับ 3 คุณมองหาประตูเพื่อที่จะออกจากกำแพงนี้ไป คุณได้เลือกแล้วนะครับ จะเฉลย ข้อที่1นะครับที่คุณบอกว่าวิ่งหนีหมาเพราะอะไร อันนี้คือรูปแบบความรักที่คุณปรารถนา ถ้าเกิดคุณบอกว่าวิ่งหนีมันเพราะว่าคุณกลัวมัน แสดงว่าเป็นความรักที่คุณปรารถนาแบบน่ารักกุ๊กกิ๊ก มีความสุขเติมเต็มให้กันตลอดเวลา ถ้าเกิดคุณบอกว่าวิ่งหนีมันเพราะว่ากลัวมันแย่งขนมในมือ แสดงว่าความรักที่คุณต้องการเนี่ยเป็นความรักแบบนับถือและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดบอกว่าวิ่งหนีมันเพราะว่าคุณเล่นกับมันและท้าทายมันว่าวิ่งตามให้ฉันให้ทันสิ แสดงว่าคุณปรารถนาความรักเป็นแบบเพื่อนสนิท พูดคุยกันได้แบบเปิดอกซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดคุณวิ่งหนีหมามาแล้วเจอกำแพงสูงแล้วคุณบอกว่าจะลอดช่องกำแพงนั้นออกไป แสดงว่าคุณตั้งหน้าตั้งตารอความรักแบบสุดๆ ถ้าเกิดว่าครั้งหนึ่งมีความรักคุณคงจะสนุกและมีความสุขกับมันอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณเลือกบอกว่าปีนบันไดข้ามกำแพงนั้นไป แสดงว่าคุณไม่เคยสมหวังกับความรักที่ผ่านมา และคุณไม่ได้คาดหวังกับความรักครั้งใหม่ คุณเข็ดและขยาดไม่อยากมีความรักซ้ำที่จะทำให้ความเจ็บช้ำน้ำใจเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณหาประตูเพื่อที่จะออกไป แสดงว่าคุณเองนะครับ เชื่อมั่นในพรหมลิขิต คุณไม่คิดที่จะแสวงหาอะไรเลย เมื่อมีความรัก เมื่อมันถึงเวลามันจะมาก็มาเอง เพราะงั้นคุณก็จะใช้ชีวิตแบบชิลๆ สบายๆ ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องค้นหา ไม่ต้องตะเวนอะไรทั้งนั้น แบบว่ามีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ถ้าเกิดมีเมื่อไหร่ฉันก็พร้อม เท่านั้นแหละครับว่าชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องความรัก จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ